ขุนเข่าล่าวิญญาณราชศักดิ์ สวรพินขวามือพันมงคลแครี่บอยพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์ คู่นี้เป็นการพบของระหว่างแชมเปี้ยนนะครับเข็มขัดสามเส้นสามรุ่นก็คือกางเกงแดงนะครับ อดีตแชมเปี้ยนรุ่นจูเนียร์แบนตัมเวท จูเนียร์เฟเธอร์เวทแล้วก็เฟเธอร์เวทแต่ว่ากางเกงสี dark blue นี่เป็นแชมเปี้ยนรุ่นหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์นะครับ ก็คือรุ่นจูเนียร์ไลท์เวทสองคนนี่เข็มขัดสี่เส้น ราชศักดิ์นี่แหมถ้าย้อนหลังไปสักห้าปีที่แล้วนี่ร้อยสิบ แล้วนี่ร้อยสิบห้าถึงร้อยสิบแปดปอนด์นี่ท้าทั่วโลก วันที่เขาชกกันหลังสวนพันยุทธภูมิในยุคที่ทั้งคู่กำลังฮอตสุดขีด เวทีแทบแตก วันนี้ก็ตกตกลงมาหน่อยครับ ราชศักดิ์ สวรพิน อายุ ยี่สิบหก ชกมวยมาสิบสองปีแล้ว พันมงคลนี่มวยขอนแก่นนะครับ ยี่สิบหกปีเท่ากันราชศักดิ์มวยบุรีรัมย์จากนางรอง หนึ่งและสองรวมกัน กางเกงสี dark blue นี่เป็นแชมเปี้ยนคนปัจจุบันนะครับรุ่นหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์กางเกงแดงนี่เข็มขัดสามเส้นสามรุ่น ตอนที่เขายังสดและห้าวเนี่ย ใครอย่าไปจับกับแกเลยครับปล้ำฟัดตีเข่านี่เหนียวแน่นจริงๆเป็นมวยเข่าอาชีพโดยแท้ แล้วชกแข็งเลยครับ แล้วยุคที่พุทธล้อเหล็กมาเป็นติวเตอร์ให้กับโอ้โหลูกนี้โดนเลยครับ ต้นยกสองครับโดนหล่นเลยครับ หก เจ็ด แปดขึ้นมายกหนึ่งกางเกงแดงได้เปรียบห้าสองครับโอ้โหเจอหมัดของพันมงคลหล่นเลยครับ แม่ยังไม่ได้สาธยายประวัติความเก่งกาจเลยครับโดนซะแล้ว อือเอาละครับพันมงคล สดเหลือเกินครับตอนนี้แชมเปี้ยนเอาแล้วครับกระหน่ำหมัดใหญ่แล้วครับดูครับซอยหมัดไม่ใช่หมัดอาชีพเท่าไหร่แต่ว่าต่อยหล่นเลยครับ แม่ราชศักดิ์ต้องคว้าครับ ยังจับไม่ถนัดตัวเองยังเมาอยู่ครับยังเมายังมึนอยู่อือหือดูครับ พันมงคลลักษณะต่อยไม่ใช่มวยอาชีพครับ ว่าราชศักดิ์ต้องพิงเชือกครับเข้ามุมเอาเชือกประคองกายไว้ก่อนแล้วครับไม่ไหวแล้วมึนเหลือเกิน พันมงคลชักเหนื่อยเหมือนกันนะครับต่อยมากๆเนี่ยไม่ใช่มวยหมัดอาชีพนี่ความแม่นก็ดีความหนักก็ดีเป็นรองครับ พยายามจะอัปเปอร์คัตเอาแล้วครับ ราชศักดิ์คว้าได้ไหมยังจับไม่ได้ตัวเองยังเรียกว่าเบลออยู่ครับ แขนขานี่เรี่ยวแรงนี่หายไปเยอะครับโดนต่อยหล่นลูกนี้วางขวาเอาครับเริ่มจะฟื้นมีแรงเตะแล้วครับ เดินแล้วครับวางซ้ายเอาแล้วครับเริ่มจะฟื้นวางขวาแล้วเอาแล้วครับ พันมงคลนั้นโหมมากไปหรือเปล่าต่อยหมัด ว่าเอาแล้วครับราชศักดิ์ ยังไม่ปล้ำตีนะครับ ว่าขึ้นมายกที่หนึ่งกางเกงแดงได้เปรียบห้าสองเพราะว่าชื่อชั้นกระดูกเหนือกว่าเยอะเหลือเกินครับแต่ว่าต้นยกสองโดนหล่นไปแล้วเอาแล้วครับเตะกวาด พันมงคล หายใจลึกๆแล้วครับเพราะว่าเร่งหมัดจะน็อกเข้ามาแหมอัปคัต เข้าเหมือนกันครับแต่ความหนักเป็นรอง เอาละครับราชศักดิ์เดินแทงแล้วครับเอาละครับ อย่าให้ฟื้นนะครับจับได้แตะแทงได้ตีได้ละยุ่งเลยครับ ตีละเอียดจริงๆ แม่ราชศักดิ์ก็ยังอืดอยู่นะครับวางแข้งขวา โดนท้องทีหนึ่งเฉยเอาแล้วครับเดินแทงแล้ว เดินแทงเอาแล้วครับได้ไม่ได้ยิงหมัดบ้างมีหมัดสลับครับมีอาวุธนำไม่ใช่จะคว้าเขาอย่างเดียวถีบยันเอาไว้ แม่พันมงคล ต่อยเขาเกือบน็อกแต่ถึงตรงนี้ชัก แรงชักน้อยลงครับเดาแล้วครับราชศักดิ์เดินคว้าแล้ว ศอกเสกไม่กลัวแล้วครับจะเดินคว้าอย่างเดียวแล้ว ยังจับไม่ถนัด เขี่ยข้างล่างถีบยันเอาไว้ ราชศักดิ์ในยุคที่พุทธเป็นติวเตอร์นี่ชกดีมาก เอาแล้วครับวางแข้งขวาสองดอก เตะแข็งแข็งทื่อๆ แทงเข่าเอาแล้วครับอย่าให้จับได้นะครับแหมแต่ว่ากำลังขายังน้อยอยู่ครับเพราะว่าเมาจากหมัดนะครับทำให้เปลี้ยไปเลยครับอ่อนเปลี้ยเพลียแรง วางแข้งขวา คว้าได้ไหมคว้าไม่ได้พันมงคลถีบเอาไว้ เขี่ยข้างล่างหมดยกที่สองอ้าวแถมสักทีหนึ่ง ดูภาพช้าครับเจอหมัด ระยะสั้นครับป๊อกเดียวหล่นครับฮุก อือหือ โอ้โหหล่นแบบสะเทือนเลยครับสะเทือนเลื่อนลั่น นับถึงแปดครับชูกำปั้นครับพันมงคลบอกหมัดขวาข้างนี้ครับเคาะคางหล่นไปเลย คุณสัมพันธ์ครับหญิงข้างหลังนั่นก็คือเจวรพินแม่ของคุณสัมพันธ์นี่แหละครับ เป็นหัวหน้าคณะ ราชศักดิ์สวรพินสก็คนนี้แหละครับ สวรพินเจนี่เองครับ เจนี่มีอาชีพหลัก มีเกสต์เฮาส์มากมายนะครับโรงแรมแบบเล็กๆฝรั่งนักท่องเที่ยวแบบฝรั่งรองเท้าแตะแล้วครับเที่ยวแถว เมืองไทยแล้วก็พักแถวบางลำพูแล้วก็เจก็มีเกสต์เฮาส์เยอะ สวรพินและอาชีพรองก็นี่แหละครับ สร้างมวยทำมวย ยกที่สามครับแม้ว่าราชศักดิ์จะโดนนับนะครับ ในยกที่สองแต่ว่าบทยกสองราคาเป็นรองแค่ สามสองเองครับ ไม่น่าเชื่อครับเพราะว่า อย่างว่าครับ มวยที่ ปลายปลายยกสองนี่ฝั่งพันมงคลทำท่าไม่ดีครับแรงน้อยผู้ชมก็เชื่อว่าแหมดูครับมวยเข่าอาชีพต้องปล้ำฟัดได้แน่นอน เหน็บแล้วครับ เอาละครับฟื้นแล้วครับได้พักสองนาทีนวดเฟ้นกันเต็มที่ปล้ำแล้ว อือหือนี่ครับอาวุธถนัดเลยครับ ย้อนหลังไปห้าปีนี่ราชศักดิ์ในท้าทั่วโลกครับเพราะว่าเข่าเหนียวแน่นแล้วก็รูปร่างได้เลยครับสูงถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง มวยหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเนี่ย ได้เปรียบเยอะครับดูครับ บอกว่าขอให้ฟิตมาให้ดีกันแล้วกันคู่ต่อสู้ถ้าราชศักดิ์แกปล้ำฟัดตีได้แล้วก็ละเอียดแน่ครับตี ดูครับโอ้โห ดูครับ พันมงคลต้องฉากเอาเจอหมัดกับไปทีแทงนะครับดูครับ พันมงคลชักเหนื่อยเหมือนกันนะครับดูครับราชศักดิ์นี่นะดูครับโอ้โห พระเจ้าประคุณเอ๋ยพลิกด้วยครับมา ถ้าพลิกแล้วแทงดักอีกทีก็ได้เฮครับ พันมงคลถือว่ามีลูกนับค้ำไว้แล้วนี่กำลังใจยังดีอยู่ โอ้โห กระโดดเด้งปักเข่าที่หัวใจเลยครับยอดอกข้างซ้าย มวยนี่ พอหมดแรงนี่เจอมวยเข่านี่เหนื่อยนะครับ ราชศักดิ์ โหมได้ไหมโหมต่อได้ไหมหมุนมีพลิกมีบิด เอาครับพันมงคลก็ฝืนได้แล้วครับ ราชศักดิ์เดินมากเกินไปตัวเองชักเหนื่อยเหมือนกันถึงตอนนี้นี่พันมงคลชำเลืองดูเวลาครับแล้วฝืนได้แล้วด้วย เอาครับแทงดักด้วยราชศักดิ์ ว่ายังไงซอส โยนหืม มาดูครับ มา ใช้แรงเยอะครับยกนี้กรรมการ แยกออกมาครับ วางแข้งวางแข้งจับเชือกเตะ ราชศักดิ์ชักไม่จะแจ้งแล้วครับ ชำเลืองเวลาไปด้วยครับ พันมงคลหมดยกที่สาม ต้นต้น ราชศักดิ์ปล้ำ แหมเนื้อดีเหลือเกินครับแทงเด้งตีนี่เนื้อมากแต่ว่าปลายปลายนี่แหมดูครับพันมงคลแกชักฝืนได้ฮึดได้หักได้ด้วย เหน็บเข่า นี่เป็นช่วงปลายนะครับที่ราชศักดิ์พยายามบิดจะหมุนแต่ว่าดูครับพันมงคลแกโลแกฝืนได้แล้วครับปลายยกนี่ มาพอคนได้นับเริ่มจะฝืนได้แล้วก็คันนี้ยุ่งครับ คุณสัมพันธ์บอกว่าให้คีบคออย่าไปล็อกใต้ปีก ให้ลากออกจากมุมครับคุณสัมพันธ์บอกทางฝั่งของราชศักดิ์ บอกว่าไปล็อกใต้ปีกเขาใช้แรงเยอะตีลำบากคีบคอเลยครับคีบคอแล้วตี ยกที่สี่ หมดยกที่สามครับกางเกงสีดาร์กบลูนะครับได้นับก็ยังได้เปรียบอยู่ครับ สามสอง เนบเนบ ดูครับแม่พันมงคลล็อกปีกเลยครับ ยิงเวลาหมดไปเร็วเท่าไหร่นะครับ ปล้ำฟัดกอดกันนานๆราชศักดิ์ก็ออกอาวุธไม่จะแจ้งพันมงคลก็จะได้เปรียบเพราะว่าตัวเองนั้นได้นับไปแล้ว เอาละครับคีบคอได้ไหมเอาแล้วครับสลัดหลุดอีก เล่นฉากไปหมุนมาครับ ราชศักดิ์ลำบากเหมือนกันจะคีบคอเอาครับล็อกใต้ปีกจะคีบคอไหม คีบคอพันมงคลแกก็ไม่ให้ไม่ให้คีบคอครับดูแกดันแกยันเอาไว้ด้วยครับดูครับ พอจะเอาแขนคว้าคอครับแกก็ให้คว้าข้างเดียวครับที่เหลืออยู่ใต้ปีกอ้าวครับไม่ได้อีกแล้วครับแต่จะคีบได้ไหมคีบคอได้ไหมเอาครับจะเลื้อยจับคอไม่ได้ครับดูครับพันมงคลแกใช้แขนครับกดแขนของราชศักดิ์ไม่ให้เลื้อยขึ้นคอ ราชศักดิ์ก็พยายามครับเลื้อยได้แค่ข้างเดียวครับแขนซ้ายขวาได้ไหมเอาได้แล้วแต่ว่าโดนรูปอีกแล้วครับ รวบเอาไว้อีก พันมงคลต้องคุมสถานการณ์ได้เปรียบเอาไว้ให้ได้ครับเพราะว่าตัวเองได้นับไว้แล้ว ราชศักดิ์เอาครับ ปล้ำได้ไหม ดูครับแหมปล้ำไม่ได้ครับดูครับคว้าไม่ได้ดูอีกคนหนึ่งถอยแทงแล้วหมุน ได้นับไว้แล้วนี่มีกำลังใจโยนเข่าเอาโดนไม่โดนคืนแข้งไปอีกดูครับเตะแล้วขาไม่ให้ตีเข่า ราชศักดิ์เอาขึ้นคอได้ไหม ได้แขนข้างเดียวเอาทำยังไงไม่ได้ครับ อ่าอย่างว่าครับมวยนี่พอโดนนับไปทีแล้วโดนยำด้วยหมัดอีกชุดใหญ่ๆนี่เรี่ยวแรงนี่หายไปหมดเลยครับ หายเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับราชศักดิ์นี่ แม่ถ้าไม่โดนนับนี่คงปล้ำตีละเอียดไปแล้ว ลำบากครับ แพ้ไฟนี้สงสัยต้องมีล้างตาแน่นอนกับราชศักดิ์แม่ถ้าผมไม่โดนนับยกสองแล้วก็ป่านนี้ผมตีป่นเป็นแป้งตรามังกรไปแล้ว ปล้ำปล้ำไม่ได้ครับดูครับปล้ำแต่ช้าเชื่องช้าเป็นรำไทยไปแล้วตอนนี้ ไม่ได้ครับยกนี้นี่ราชศักดิ์ไม่ได้เปรียบครับ เหน็บเข่า พันมงคลแกก็โลตามรูดรวบ พันมงคลแม้ว่าจะทำไม่จะแจ้งแต่ว่าราชศักดิ์ก็ทำอะไรไม่ได้ครับได้แต่ปล้ำได้แต่เดินเข้าหาครับแต่ครับไอ้ลูกเนื้อลูกแน่นไม่มีดูครับ ดูครับ ดันไว้วางแข้งง่ายๆอ้าวครับคืนมาแทงง่ายๆครับแม่ชกง่ายเหลือเกิน ดูราชศักดิ์พยายามจะโกงตัวแทงก็ไม่ได้ครับมันนัวเนียพันไปหมดครับจังหวะมันผิดไปหมด ช้าไปครึ่งก้าวทุกทีครับ ทำอะไรก็เลยทำไม่ได้ นี่เป็นยกที่สี่ครับหมดยกที่สี่ เอาละครับพันมงคลชูกำปั้นมั่นใจแล้วครับบอกว่าแหม ยกสี่นี่แรงคุณก็ไม่เยอะกว่าผมแล้วผมไม่กลัว ดันไปแล้ววางแข้งเข้าชายโครงเตะแล้วแช่เลยครับ ไม่ให้โต้ครับ ราชศักดิ์ดูครับพยายามจะขึ้นคอครับตามที่เทรนเนอร์คือคุณสัมพันธ์บอกมาให้คีบคอแต่ว่ามันคีบไม่ได้คู่ต่อสู้เขาพยายามรูดแขนรวบแขนอยู่เรื่อยครับดันบ้างทีบ้างแยบบ้างดันเฉยๆครับแล้วก็วางแข้งง่ายๆลำบากครับหมดยกสี่เลยสี่สิบหนึ่งเลยครับเพราะว่าเซียนเห็นแล้วว่า แรงไม่ดียกห้าคงไล่ไม่ทันแน่เลยครับ แพ้กันไม่มากนักแต่ว่าอนาคตไม่ดีก็เลยไปยี่สิบหนึ่งครับกางเกงสีดับบลูนะครับได้เปรียบ
ไอ้แบบยกไหนก็ชนะแล้วเข้าใจเปล่าหัวใจหินนะเดี๋ยวมารับกลับเออ
เอาครับคุณ
ชนะแล้วได้เบอร์
คุณกลมบางกรวยบอกว่าแบเบอร์แล้วใจหินอย่าถอดใจชกเสร็จแล้วเดี๋ยวมารับตังค์คุณกลมบางกรวยเนี่ยก็จอม แจกโบนัสจอมฉีดยานักมวยผู้ชนะแล้วครับเชียร์คนไหนถ้าชนะแล้วแหมคุณกลมเนี่ยจะ แจกตลอด ยกสุดท้ายครับกางเกงสี dark blue นะครับน้ำเงินออกดำๆนี่ได้เปรียบยี่สิบหนึ่งแล้วครับเพราะว่าได้นับยกที่สอง ราชศักดิ์ก็ทำท่าสวยงามนะครับยกที่สามแต่ว่าสี่หมดนะครับหักเอาแล้วครับ หักดีนะครับลูกนี้แต่ว่าแหมมาหักเมื่อสายซะแล้วกรรมการชักจะไม่เห็นแล้วครับตอนนี้ภาษามวยเรียกว่าปิดกล่องซะแล้วครับ ทำอะไรก็ไม่เห็นแล้วครับเหมือนกับคนทำดีไม่มีใครเห็น ปล้ำครับปล้ำเอาแทงไปเถอะครับ ฝั่งรังราชดำเนินนี่เป็นอันที่ทราบกันครับเป็นธรรมเนียมปฏิบัติหรือว่าเป็น ฝรั่งบอกว่า tradition ประเพณีครับ สี่ยกนี่ราคาขาดลอยแล้วยกห้าอย่าไปไล่ซะให้ยากครับกรรมการท่านปิดกล่องมองไม่เห็นซะแล้วนอกจากไปนับแล้วยำใหญ่แล้วก็โอเคว่ากันได้แต่ว่าถึงตรงนี้แล้ว ไม่เห็นครับกรรมการ มองไม่เห็นซะแล้วอาวุธไม่เข้าตาซะแล้ว แม่โชว์ศอกซะอีกนะ วางแข้ง ดูครับเตะไปเถอะครับกรรมการไม่เห็นนะครับแบบนี้สามดอกชัดๆเนี่ย เพราะว่า ยกสี่นั้นได้ปิดกล่องไปเรียบร้อยครับ ปิดกล่องเพราะว่ากรรมการ ใบให้คะแนนเขาใส่กล่องครับอยู่ในกล่อง ภาษามวยเรียกว่าปิดกล่อง เสียงปีกลองเชิดครับ ดูครับยกนี้นี่จะเห็นว่ากางเกงแดงทำนะครับทำแบบชัดเจนเลย แต่ไม่มีคะแนนให้ โปรดอย่าถามว่าทำไมไม่มีคะแนนให้ไม่ทราบเหมือนกัน มวยสมัยใหม่เป็นอย่างนี้กับการให้คะแนน ไม่เหมือนมวยโบราณ ราชศักดิ์สงสัยต้องแก้ตัวไฟหน้าแล้วครับเพราะพลาดไปโดนนับทีเดียวเท่านั้นเองครับแพ้เลย กรรมการอาคมวรรณสิทธิ์ครับรับใบคะแนนด้านสุดท้ายก็ชูมือให้ พันมงคลแครี่บอยครับ